สวัสดีค่ะ มามอย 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 ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ชิซุโอกะ เราก็อยู่ที่บ้านของใครก็ไม่รู้นะคะ ที่เรามา พักนะคะ เป็นแบบ ห้องแบบAirbnb แล้วบ้านมันแบบว่า มันญี่ปุ่นสไตล์มากเลยอะ ก็เลยอยากจะ พาทุกคนมาดูนะคะ อันนี้คือแบบว่าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรกันหมดเรียบร้อย เพราะฉันมีหลายสิ่งต้องเตรียมนะคะ ก็เลยแบบว่า ไม่ได้ทำคลิปตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ไม่สิ เราต้องพาทุกคนไปหน้าบ้านก่อน ขั้นแรก เราจะพาทุกคนไปที่หน้าบ้านก่อน ว่า บ้านเป็นยังไง จังๆ มาดูกัน โคตรหนาวอะ่ะ บอกเลยว่า บ้านแบบเนี้ย หนาวชิบเป๋ง เพราะเราอะอยู่แมนชั่นไง มันก็จะอุ่นนะ อยู่อย่างเงี้ยมันจะหนาว พาไปดูนะ ดีใจที่มาทันมามามา จัดจังออกมาหน้าบ้านก่อนนะคะ เราจะให้ดูสภาพ กับกล้องไงวะ อ๋ออยู่นี่ นี่นะคะคือ ชิซูโอกะ บ้านนอกยามค่ำคืน ในคืนอันหนาวเหน็บ มองไปบนท้องฟ้า ฉันมองเห็นแสงดาว แต่มองจากกล้องนั้นไม่เห็นอะไรเลย นอกจากดวงไฟข้างถนน ถนนที่เปล่าเปลี่ยวเงียบสงัด บ่งบอกถึงความเงียบสงัด เป็นธรรมชาติของบ้านที่นี่ ชาวบ้านต่างปิดประตูกันแล้วอยู่ในบ้าน ไม่มีใครออกมาแล้วดึกดื่นป่านนี้ <laughs> และนี่นะคะก็คือ หน้าบ้านนะคะของเรา ตอนนี้กี่องศานะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณ10กว่าๆนะ หนาวอยู่ นี่นะคะ ดูประตูเข้าบ้าน พอเข้าไปในบ้านฟรับก็จะเป็นเกงกังนะคะ หลอนแล้วอย่าเพิ่งหลอนอย่าเพิ่งหลอน นี่ค่ะ เป็นเกงกังเป็นประตูนะคะ ก็ปิดเข้ามา นี่ ใหญ่มากจะบอกว่า เกงกังบ้านเขาแบบเบลอเทอมาก แล้วก็ตรงนี้นะ มันเปิดได้นะคะ แบบ เปิดมานะคะ เราก็จะเจอผัวเรากำลังกินหมูกระทะอยู่นะคะ <laughs> กำลังย่างหมูกระทะนะคะว่าเราพกกระทะมาเองจากบ้านนะคะ ปิดเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวแมวออก นี่พาแมวมาด้วยนะเนี่ย เนี่ยมันจะแบบญี่ปุ่นสไตล์มากแกนึกออกปะแบบเข้ามาแล้วก็เปิดตรงนี้ แล้วก็แบบนั่งเมาส์มอยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมีแขกเหรื่อมาอะไรประมาณนี้นะคะ ฉันชอบอะไรบ้านนี้อย่างรู้ไหมฉันชอบกรประตูบ้านเขาแค่ดูกรประตูบ้านเขาดิ นี่คือการ ปลดล็อกปลดล็อกไงวะ นี่มันล็อกอยู่อ่ะ เขาบอกฉันว่าเอาอันนี้ขึ้น มันขึ้นไม่สุดนะเนี่ย จริงๆมันต้องเอาเนี้ยขึ้นไปแล้วดันอันเนี้ยมา มันถึงจะเปิดประตูได้ ซึ่งเปิดไปก็เป็นที่จอดรถอ่ะ หนาวหรือยังหนาวแล้วหนาวแล้ว ไม่นี่มันเปิดไม่ได้วะเล็งแป๊บนึงอะ เออช่างมันเปิดไม่เป็น <laughs> เขาอาจจะทำไว้ไม่ให้เราเปิด อันที่เข้าไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ส่วนของเข้ามาในบ้านแหละ เออ มันจะหนาวไง ปิดประตูตรงนี้ไว้หนึ่งดอกนะคะ เพื่อที่มันหนาวนะคะ ให้ห้องบ้านมันอุ่นๆหน่อย เอาจริงนะชอบคลาสสิกใช่เราก็ชอบบ้านนี้มากนะ เราดูในรูปนี่คือแบบ เฮ้ย ฉันอยากมานอนบ้านแบบนี้อ่ะ เออ พอเข้ามาปุ๊บนะคะ เจอกับ ห้องอาบน้ำเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เข้ามาปุ๊บเราเจอห้องอาบน้ำเลย ห้องอาบน้ำนะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะ เออ แต่เขา reform นะเนี่ยตรงเนี้ยดูแบบ ดูดีมากอะแล้วก็มีผ้าขนหนูให้ มีที่ตากผ้า มีไดร์เป่าผม มีเตารีด น้ำยาซักผ้าอะไรนะคะ มีให้หมด ที่ล้างมือ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ เป็นอ่าง ก็แช่หนึ่งสองคนได้อยู่นะ แต่ว่าเราไม่ได้อาบน้ำที่นี่นะคะ พอดีว่าใกล้ๆจากที่นี่ค่ะ ขับรถไปประมาณ 15-20 นาทีนะคะ มันมีออนเซ็นนะคะ เราก็เลือกที่จะไปออนเซ็นกัน <laughs> ไปออนเซ็นมาแล้วนะคะ ก็ไปแช่ที่ออนเซ็น น้ำออนเซ็นที่นี่ดีมาก จะบอก เดี๋ยวจะอัพรูปให้ดูนะคะ น้ำออนเซ็นแบบเลิศเฟอร์มาก ดูนะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอสรรพสิ่งที่แบบว่าเป็น information เนาะว่าแบบ ตรงละแวกนี้มีอะไรแถวนี้นะคะ มันจะมีไอเนี่ยรถ โทมัสนะคะ รถไฟ เขาจะมาดูรถไฟ SR กันเนี่ยไอรถไฟแบบนี้นะคะ มันจะไม่ไกลจากที่นี่มาก ขับรถไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เลยตรงนี้ไปนิดเดียวนะ ก็จะมีอุโมงค์ที่เป็น ดอกซากุระ แต่ว่าตอนนี้มันหนาวมันก็ไม่มีเนาะ ถ้ามาตอนช่วงซากุระที่นี่ก็คิดว่าสวยนะคะ ประตูนี้นะคะ เปิดไปก็จะเป็นครัวนะคะ เดี๋ยวเข้าไป แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เจ้าของห้องเจ้าของบ้านนะคะเขาบอกว่าเวลาเข้าตรงนี้ให้ระวังนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเตี้ยมากนะ คือน่าจะสูงความสูงเราอะ160ก็แต่ถ้าคนสูงๆก็เมาแล้วก็หัวโขกนะคะ เพราะมันไม่ค่อยสูงนะอันนี้ เข้ามานี้จะเป็นในครัวแก สวยมากอะดูดิ ครัวเขาก็มีให้มีเขียง มีเตาย่าง มีมีด มีแก้ว มีจาน มีหม้อ มีกาแฟ มี pot มีอะไรให้หมดนะคะ เตาเตา ผ้า มี wrap นะคะ ตู้เย็นอยู่ตรงนี้ ตู้เย็นอยู่นี่ ข้างบนมีไมโครเวฟนะ แล้วก็ขยะนะคะ ก็เขาจะทิ้งไม่เหมือนกับที่ตรงบ้านเรา ตรงบ้านเราแยกยิบย่อยมาก แต่ที่นี่ก็คือพลาสติกกับขยะเผานะคะ ทิ้งรวมกัน แต่ที่ต้องแยกก็คือพวกขวดแก้ว แล้วก็ ขวดพลาสติก แล้วก็กระป๋องนะ ต้องทิ้งในนี้นะคะ ครัวสวยอะเนาะ ครัวดีมากเลย ข้างล่างก็แบบ มีอุปกรณ์ให้นะคะ พื้นฐานทั่วไป เนาะ แล้วก็มองมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีพวกจานชามต่างๆ คือเราอะจองมาสำหรับ8คน บ้านนี้ก็เลยค่อนข้างใหญ่มากนะ8คน 10 คนอะเราว่าเอาอยู่ที่เนี่ย นี่พี่ดิบมา Shizuoka อยากเจอเลยค่ะ อ้าว นั่งรถมาเลยจ้า นี่กำลังเนี่ย เดี๋ยวไลฟ์เสร็จเดี๋ยวก็กินเหล้าแล้วเนี่ย เห็นไหมนี่ พกเหล้ามานี่นะคะ เอาเหล้า มา <laughs> พกเหล้าบ๊วยมานะคะ แล้วก็อันนี้เป็น toaster เนาะ หุงข้าวนะคะ มีหม้อข้าวให้ แล้วก็อันนี้เป็นนาเบะ2อันเนี้ย คือเราบอกเขาว่าเราจะอยากได้เตาย่างนะคะ แล้วเขาคิดว่าเราจะทำนาเบะ เขาก็เลยเตรียมมาให้ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เราจะทำหมูกระทะ มีลูคูเซ่อันนี้ของที่นี่นะ แล้วก็ มีกาน้ำ มีจานข้าว สรรพสิ่งนะคะ ช้อนจานถ้วยแก้วกาแฟ แกดูดิ แกดูแก้วกาแฟดิ ดูสิ ดูสิ สวยงาม แล้วมองไปทางนี้ฟรับนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว ก็จะเป็นแบบโต๊ะที่แบบมีเก้าอี้ให้นั่งอะเนาะ ก็อันนี้เขามีให้นะคะ เพราะว่า ในครัวมันหนาวนะคะ ในครัวมันไม่มี เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีแอร์นะคะ ไม่มี air con ให้มันก็หนาว จริงๆประตูตรงนี้เปิดได้เนี่ย เขาล็อกไว้ไม่ให้เราออกหรอวะ เขาล็อกไว้นะคะ เขาไม่ให้เราออกไปนะคะ <laughs> ทำไมเขาล็อกวะ อ๋อ นี่ไง อันนี้ปะ อันนี้เปิดได้ปะ เกี่ยวปะวะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เขาล็อกไม่ให้เราออก แต่ตอนที่เราเข้ามาพักอ่ะ เขาเปิด อ้าว เฮ้ย มีขนมให้ด้วย จริงๆมันออกไปได้นะเนี่ย เดินแล้วก็แบบทะลุรอบได้เลยอะ ห้องครัวโอเค ไม่เล็กไม่ใหญ่ ใช่ใช่ใช่ห้องครัวถือว่าแบบดีมากๆเลยอะค่ะ ดูดิ ห้องครัวแบบดีมากเลยอะเดี๋ยวเราจะโพสต์ใน YouTube ให้นะว่าที่นี่มันอยู่ตรงไหน แล้วก็อย่าลืมบอกเขาว่าเนี่ยโมริตะซังแนะนำมานะยู นะคะ เข้าไปดูข้างในกันนะคะ มีแมวออกมาแล้วนะคะ1ตัว เข้าไปค่ะลูกไม่ออกมานะคะ ตรงนี้ไม่ได้นะคะ คุณโนสุเกะไม่ได้นะคะ ห้าม ไม่ให้แม่ไม่ให้ออกนะคะ ไม่ได้นะคะ คู่แม่ไม่ให้ออกนะคะ คู่แม่ไม่ให้ออก คู่ไม่ต้องมองหน้าแม่แบบนั้นนะคะ แม่ไม่ให้ออกนะคะ มองเปิดเข้ามาด้านในฟรึบโอ้โหใหญ่มากนะ เราก็เอาเตามาเองใช่ไหมคะแล้วเราก็ย่างเนื้อย่างกระทะเราก็เอามาเอง มองมาด้านนี้อันนี้เป็น welcome fruit นะคะเขาเตรียมมาให้เยอะมาก <laughs> มีอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi ให้นะมีทีวีส่วนอันนี้นะคะบ้านแมวเราพกมาเอง เดินทางไกลนะคะก็พกแมวมาเอาแมวมาด้วย แล้วก็หมูกระทะก็มี ที่เราเอามาเองนะคะหมูกระทะ <laughs> ตรงนี้ออกได้ปะเมื่อกี้เขาปิดเนาะตรงครัวเขาล็อกกุญแจไว้อะ อ้าวแต่ออกทางนี้ได้เว้ยนี่ไงนี่ไงมันจะเป็นทางเชื่อมกันไป เป็นทางเชื่อม ออกแบบนี้ เปิดไฟได้ด้วยว่ะ โอ้โห ป้าป๋าสวยเปล่าเปิดไฟข้างนอกก็สวยปะ เปิดไฟด้วยอะ <laughs> เจ๋งว่ะ สวยเนาะ เขามีไฟตรงเนี้ย สวยเนาะเออแล้วตรงเนี้ยคือเปิดไปมันก็จะแบบเป็นวิวนอกบ้านอะเมื่อกี้เนี้ย เออถ้าตอนกลางวันก็คงจะสวยดีเนาะ นี่ค่ะก็เป็นทางเดินถ้าเราเดินไปเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวแมวออก ปิดอันนู้นก่อน เดินมาตรงนี้นะคะถ้าเปิดไปนี้ก็คือ จะเป็นห้องนอนจริงๆมันจะเดินเข้าไปในโน้นได้อีกนะ เอ้ยนี่นะคะก็จะเป็นส่วนของ ห้องนอนนะคะห้องนอนก็จะยาวแบบนี้เลยฟรึบนะคะแต่มีเรียงกันไปเขาก็เตรียมที่นอนไว้ให้เพราะเราบอกเขาว่าเรามากัน8คนนะคะเขาก็เตรียมที่นอนเอาไว้ให้แบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาปูที่นอนกัน มีแอร์1ตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานอนก็คือจะต้องเปิดประตูทั้งสองอันถ้าปิดตรงนี้ไม่ได้นะคะถ้าปิดตรงนี้คือห้องนู้นจะหนาวทันทีเลย เนี่ยแหละแล้วไอ้ทางเดินเมื่อกี้มันก็จะเชื่อมกับตรงนี้แหละมั้ง แล้วมันก็จะมาทะลุออก ตรงนี้ได้นะคะนี่ไงมันจะเชื่อมกับตรงเมื่อกี้เนี่ยคือมันเป็นแบบ ข้างนอกมันมีทางอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเพราะว่ามันหนาวด้วยปะ บ้านโบราณที่มันเป็นหนาวหนาวมันต้องมี2ชั้นอะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ นี่ค่ะห้องน้ำและนี่ก็คือกลอนประตูห้องน้ำที่เขาบอกเราเมื่อกี้นะ ว่าเวลาล็อกนะคะต้องดันอันนี้ขึ้นไปดันอย่างนี้นะ ดันตรงนี้เสร็จแล้วก็ปิดตรงนี้เว้ยแล้วมันจะล็อกเห็นปะมันจะมีตัวล็อกอยู่ข้างบนอย่างนี้ แล้วก็เอาอันนี้ออก มันก็จะลงมา นี่นะคะเขามีวิธีการใช้งาน บอกให้นะคะวิธีล็อกประตูไม่งั้นเดี๋ยวเข้าไปได้แล้วออกไม่ได้แต่ว่าห้องน้ำนี่เขาก็รีฟอร์มใหม่เนาะ ถือว่าดีนะคะเป็นส่วนที่เราก็เนาะค่อนข้างกังวลเนาะเวลามาเที่ยวอะไรพวกนี้ว่าแบบเฮ้ยบ้านข้างนอกมันเก่าแล้วห้องน้ำมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่า ตอบโจทย์นะคะทำได้ดี นี่ รูปหมีแดงที่ประตูคืออะไรหมีแดงอะไรวะ หมีแดง อังเคโตะไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออก ไม่รู้อ่ะ ใครอ่านออกก็มาบอกละกันหมีแดง อ่านออกแค่นี้อังเกโต service <laughs> อาจจะแบบให้สแกน QR code แล้วก็ไปช่วยตอบเขาเรียกอะไร แบบสอบถามก็ได้นะคะ นี่ก็ปิด แถวไหนของ Shizuoka เหรอ เราก็จำไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเราเขียนในข้อความบอกได้ไหม <laughs> ฉันก็สับสนกับตัวเองไม่ค่อยรู้ที่เท่าไหร่นะ นี่ กินหมูกระทะต่อมีโซฟาให้ด้วย ดีดี นี่แหละค่ะทุกคน พามาดูว่าห้องพักที่นี่ ดี เราชอบนะ happy สวย เดี๋ยวไว้ค่อยเมาส์มอยกันใหม่นะคะ ตอนนี้ก็คือ เราคิดว่าเราจะต้องไปกินหมูกระทะแล้วล่ะทนไม่ไหวละผัวนั่งกินอยู่คนเดียว เดี๋ยวไว้ค่อยมาเมาส์มอยกันใหม่นะบ๊ายบายเมาส์มอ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 ยบ๊ายบาย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ママママ。
<laughs> ไป
あ、お湯はあった。お湯っていうか水っていうか。
อยู่นี่อยู่นี่น้ำอยู่นี่ไปแล้วนะทุกคนแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเที่ยวดูใบไม้แดงแดง